ท่านผู้ชมคะ หมูเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันดีในลักษณะของการเป็นอาหารของมนุษย์เรานะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยเขามีวิธีการผสมเทียมกัน การผสมเทียมนะคะ ก็คือการนำน้ำเชื้อจากพ่อหมูไปฉีดเข้าสู่ระบบสืบพันธุ์ของแม่หมู เพื่อให้แม่หมูเนี่ยอุ้มท้องค่ะ และวันนี้เอ็มจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการผสมเทียมกันค่ะ
แม่พันธุ์เหล่านี้เนี่ยเราเลี้ยงไว้เพื่อที่จะผลิตลูกนะครับ ออกจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะครับ ฟาร์มที่เลี้ยงสุกรในประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับคือฟาร์มสุกรพันธุ์กับฟาร์มสุกรขุนในส่วนของฟาร์มสุกรพันธุ์นี่ก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผลิตลูกออกมาเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงเป็นหมูพันธุ์หรือเป็นหมูขุนก็แล้วแต่ส่วนฟาร์มสุกรขุนเนี่ยก็จะได้ได้จะได้แก่ ฟาร์มที่เขาไปรับซื้อลูกสุกรมาเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะส่งตลาดนะครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงต้องมีการผสมเทียมด้วยล่ะคะ
ประโยชน์ของการผสมเทียมสุกรเนี่ยนะครับที่เรานำมาใช้อันแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เราต้องการให้ได้หมูพันธุ์ที่ดีขึ้นนะครับอันที่สองก็คือช่วยลด การระบาด ของโรคทางระบบสืบพันธุ์ซึ่งพ่อหมูแม่หมูถ้าสัมผัสกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดโรคได้ได้มากนะครับอันที่สามก็คือเรามองมองในแง่ของ
ค่ะ
เศรษฐกิจนะครับก็คือสามารถลดต้นทุนได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือขนาดของพ่อหมูกับแม่หมูที่แตกต่างกันเนี่ยถ้าเป็นผสมธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าใช้ผสมเทียมแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ แล้ววิธีการของการผสมเทียมเนี่ยมีขั้นตอนยุ่งยากไหมคะอาจารย์
การทำผสมเทียมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงเลยนะครับ
อ๋อค่ะดีค่ะ
ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการผสมเทียมสุกร ตอนแรกเราจะต้องรีดน้ำเชื้อจากพ่อสุกรให้ได้ซะก่อนนะครับโดย พ่อสุกรที่ จะเอามารีดเนี่ยจะต้องให้ขึ้นหุ่น หรือ ตัวล่อนะครับ ซึ่งซึ่งภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าดัมมี่นะครับตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรารีดน้ำเชื้อ จากพ่อหมูได้นะครับเราก็จะนำน้ำเชื้อ ที่รีดได้เนี่ยไปที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะตรวจคุณภาพน้ำเชื้อแล้วก็เจือจางน้ำเชื้อนะครับ
อาจารย์คะแล้วน้ำเชื้อเนี่ยเราจะตรวจอะไรบ้างคะ
หลังจากที่เรารีดน้ำเชื้อมาได้เนี่ยนะอันแรกสุดเลยเราจะดูลักษณะของสีน้ำเชื้อก่อนว่ามันขาวขุ่นมากน้อยเท่าไหร่ถ้าขาวขุ่นมากก็แสดงว่าเข้มข้นมาก
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะทำการตรวจ ตัวเชื้อที่มีชีวิตนะครับว่า มันมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยเท่าไหร่นะครับ โดย เราจะใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับตรวจ อันนี้คือตัวอสุจิ ที่ เรารีดได้เมื่อกี้นะจากพ่อหมูจะเห็นว่า น้ำเชื้อตัวนี้มีคุณภาพดีมากต่อไปเราก็จะนำน้ำเชื้ออันนี้เนี่ยไปเจือจางด้วยสารละลายน้ำเชื้ออย่างที่เรารีดมาได้เนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งนี่อาจจะเจือจางแล้วเนี่ยได้ถึงพันซีซีภายหลังเจือจางแล้วเนี่ยเรา เห็นการเคลื่อนไหวของตัวอสุจิเหมือนปกติหรือลดลงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับก็แสดงว่าน้ำเชื้ออันนี้ก็นำไปผสมกับให้กับแม่หมูได้ระยะเวลาที่ทำการผสมนี่จะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับต่อแม่ ก็จนกว่าน้ำเชื้อในขวดนี้จะหมดนะครับ
อาจารย์คะแล้ว ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับจากการผสมเทียมเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ของการผสมเทียมที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะครับเราจะได้หมูพันธุ์ที่ดีนะครับมีคุณภาพซากที่ดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยถ้าหันมาใช้การผสมเทียมก็จะทำให้เขาสามารถปรับปรุงพันธุ์หมูนะครับให้พัฒนาสามารถที่จะส่งไปขายยังต่างประเทศได้
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะหมูเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันดีในลักษณะของการเป็นอาหารของมนุษย์เรานะคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยเขามีวิธีการผสมเทียมกันการผสมเทียมนะคะก็คือการนำน้ำเชื้อจากพ่อหมูไปฉีดเข้าสู่ระบบสืบพันธุ์ของแม่หมูเพื่อให้แม่หมูเนี่ยอุ้มท้องค่ะและวันนี้เอ็มจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการผสมเทียมกันค่ะ
แม่พันธุ์เหล่านี้เนี่ยเราเลี้ยงไว้เพื่อที่